สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 858 คลิปนี้พบกับโคตรมวยแห่งสยาม แสนชัย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับนาวิด อลิซาเดห์ นักชกชาวอิหร่าน เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 หรือ 2026 ในศึกไทยไฟท์พัทลุงไทยแลนด์กติกามวยไทยแบบสวมนวมในพิกัดน้ำหนัก 69 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาเชิญสลาลา
ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาละมาแล้วครับ นี่ ละเข้าละแสนชัย
No idea. But it's Saenchai, he can do whatever he wants.
เจ้าเก่าของเรา
It's your ninth and final bout of the evening.
แม่ไม่ได้ เอาลงในคลิปช่องผมนาน
It's Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym.
อ้าว อาจารย์ถาวรเอียงอุบลกรรมการผู้ชี้ขาดบน เวทีแด่เพียง
Thank you
ผู้เดียวเดิน
to everybody watching around the world for joining us this evening for the first
คำเอา เดินมา จับโน่นจับนี่กำหำไปทีหนึ่งใส่
of,
กระจับมาโอเคว่า
I believe, 8
สั้น
scheduled big Thai fights that will be happening in 2026.
แล้วก็ไปหาแสนชัยเป็นยังไงยังไม่พร้อม
Of course, alongside that, each and every week from the 15th of February onwards,
ถอด เสื้อคลุมก่อนเสื้อ สามารถนะ
we will see the return of
สมัยก่อน
Thai
เขาเรียกว่าเสื้อสามารถพระสัน
Fight League. And we do indeed
นี่เสื้อแสนชัยไม่ใช่เสื้อสามารถ
have a lineup.
That's right, fight number one. We're going to see Mangkon
<laughs> เอาโอเค
Kao Chachai taking on Reza Farhadi.
เรียบร้อยพร้อมที่จะให้กำหำจับกระจับดูว่าใส่มาหำ
Fight number two is going to be Singdam Golden Treasure taking on Parsa Sadeghi.
ต้นโตไป
3,
<laughs> ตามระเบียบครับ
Jai Singh Sitneopatak taking on Ali
โอ้โหไฟแสงสีเสียง ที่จังหวัดปัตตา
CS Moshi.
ลุง
Then 4, Nindam taking on
เป็นยังไง
Puya
มาดูประวัติของนักมวยทั้งคู่
Tekari.
นาวิดอลิซาเด
Moving on to fight number 5, it will be Superball
นักชกชาวอิหร่าน อายุ 30 ปีน้ำหนัก
Dog Prang.
69 กิโลกรัม
Soki Sengkok taking on Hicham
สูง 170 เซนติเมตรชกมา
Rolling.
34 ครั้งชนะ
Then Podnik.
25 แพ้
And then
9 เสมอ
our main event will be Chaibury
หาได้มีไม่ ส่วนโคตรมวยแห่งสยาม
Suksinamchai taking on Saman Moradi.
แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม
So what event that's going to be on the 15th of February at the World Siam Stadium.
อายุ 45 ปีน้ำหนัก 69 กิโลกรัม
Introducing first in the white corner, Navid Alizadeh, 30 years of age, from Meshan in Iran, standing at 117 centimeters tall.
สูง 163 เซนติเมตรชกมา 395 ครั้ง ชนะ 343 แพ้ 50 เสมอ
He holds a professional record of 34 fights,
2 แสนชัยเป็นชาวมหาสารคาม มีคำขวัญ
25 wins, 9 losses, no draws.
ประจำจังหวัด อยู่ ว่าพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม
This fight at 60 kilograms.
ผ้าไหมล้ำเลอค่าตักก
And now introducing his opponent, a man who needs no introduction, the only man to have won
ศิลานคร พูดถึงเกียรติประวัติ ที่แสนชัยเคยได้รับแชมป์ลุมพินีนี่
the Sportswriter Associate of Thai Fight of the Year Award in two different decades.
4 รุ่น 5 เส้น ไล่มาตั้งแต่
It is Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym.
115 ปอนด์ 118 ปอนด์ 130 ปอนด์อีก
Full name is Supachai San Tong,
2 สมัย และ 135 ปอนด์
45 years of age, 163 centimeters tall,
ส่วนผลงานในไทยไฟท์ครองแชมป์
from Mahasarakham province of Thailand.
2 รุ่น 6 เส้นมากที่สุดในไทยไฟท์
He has a total of 395 fights, 343 victories, 50 losses, and 2 draws.
รุ่น 67 กิโลกรัม 2 ครั้ง 70 กิโลกรัม 4 ครั้ง
Multiple time Thai Fight Tournament champion, Master
ถ้าพูดถึงการชกมวยสากลก็ยังได้แชมป์
Nine.
เฉพาะ กาลพา
He has won it basically every single year here on Thai
บ้าในปี 2546 ธรรมดา
1 or 2.
ที่ไหน
And he is a four-time Lumpinee Stadium champion.
ผลงานสมาคม นักเขียนกีฬาแห่งประเทศไทย ถือว่าเป็นนักชก 2 พศ นักมวยยอดเยี่ยมแห่งปีสมาคมนักเขียนกีฬาแห่งประเทศไทยปี 2542 และ
Either way, we know the champion. He's done it all. He is the man when it comes to Muay Thai.
ปี 2551
I'd like to thank some of the sponsors, the most importantly, Phatthalung Province, Phatthalung Provincial
การกีฬา แห่งประเทศไทยยังยกย่องให้เป็นนักชกยอดเยี่ยมแห่งปี การกีฬาแห่งประเทศไทยในปี 2551 อีกต่างหาก
as well as the Phatthalung Office for allowing us
และอื่นๆอีกมากมาย
such an incredible event.
การกีฬาแห่งประเทศไทย
Beautiful location as well. Yeah, indeed.
ยังยกย่องให้เป็นนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปี 2551 นั่นเอง
Place pretty much an island because you have to get on.
แค่นี้ยังไม่พอ เอามาดูมวยดีกว่า
Yeah.
ถ้าพรรณนามาตรงนี้ก็ยังอีกเยอะสำหรับผลงานและสถิติของ เขา
Goes by the name of Loi Lampam,
ยังไงยกแรกแหกมานอาจารย์ถาวร เอียงอุบล
which is located on the lake that separates
พร้อมสับมือชกอ้าวย
Phatthalung Province and Songkhla Province.
กแรกแหกมานกางเกงดำแสนชัยครับ
Here we go, round number one is underway.
เป็นไงนาวิทหรือ
The living legend, Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym,
ไรวิทนาวิทนี่แหละเอา
taking on Navid Alizadeh.
กางเกงขาว สูงกว่าลอยกว่า
Thailand taking on Iran.
170 เก
Beautiful sweep from Saenchai.
ยหงายท้องผ้าว่า
Vintage Saenchai
<laughs> ก้นขี้ถังเลย
showing off his skills early on.
ยังไงโอ้มีการเตะเหมือนหยอกหยอกอยู่
Good combination, knee to the midsection by Saenchai.
เสียบเข้า เล่นๆเสียบเข้าเล่นๆ
Going up for a question mark kick. Good evasion from the legend.
ต่างคนก็ ต่างหลบหลีก ได้ท้องเป้าใหญ่
Body shot by Saenchai. First fight for Saenchai in Thai Fight was in
ฮะ อะไรตั้งใจหน่อย
Vietnam.
อย่าเหยาะแยะสิ
That was back in 2014.
เหมือนยังไม่
That's before your time as well.
เต็มฟอร์มว่าอย่างนั้นก็เกรงใจลูกพี่อยู่
Yes, it was. Oh! Oh!
<laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ต่อยกับพี่แสนชัยก็ถือว่า
Upstairs, downstairs. With an axe kick there from Saenchai.
เป็นลาภอันประเสริฐ
Looking to add
<laughs> เป็นเกียรติประวัติ ของเขา
the fourth knockout
ถ้าหากว่าชนะได้เนี่ยโอ้โหดังระเบิดเถิดเทิงว่างั้น
Very spectacular ones we've seen so far. Oh, nice right hand there coming in.
เอาดู ซิว่าจะเป็นทางผ่านได้ ไหม
And I'll tell you what, in this event,
อายุนั้นต่าง กัน 15 ปีครับ
from what we've seen, the matchmaking has just been spectacular.
ท่านผู้ชม อีกคน 30 อีกคน
And a great way to make our PPTV debut.
45 เอาสิ โอ้โหโอ้ยแสนชัยแม่เป็นพ่อคนได้แล้วด้วยนะตอนนั้นอายุ
Absolutely.
15 ปี นาวิทยังไม่เกิดเลย
Kick again from Saenchai. You got to wonder what sort of state
ปักเข้าไปนา วิท
the leg of Navid is in.
โอ้ยเสียบ เข่าหยอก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 ทีมหน้าเนตไว้ก่อน
For the knee strike.
เป็นยังไงยกแรก อยู่แน่จะสักโยง
Uppercut attempt from Navid, just missing.
มา ว่างั้นนั่น
Saenchai looking like he's faking that right hand.
ลูกเล่นลูกฮา entertain ยกให้เขาและแสนชัยเป็นยังไงยังไม่ กล้าออกหมัด
Oh, nice right and a left there.
กล้ากลัว
Yeah, that's the way it should be.
เหมือนต่อย
I mean, don't give Saenchai too much respect in the ring.
กับไอดอลของตัวเองอ่ะ
You can give all the respect you want outside the ring, but in the ring, you two are opponents.
เพราะ ว่าแสนชัยนั่นก็คือไอดอลของ นักชกทุกคนอ่ะของชาวต่างชาติ มาชกกับพี่แสนชัยนี่มาเรียนรู้ ไปด้วย
Hand attempt from Navid.
เก็บ ประสบการณ์ไป
Left hand into the body.
ด้วยโอ้ถ้าชนะได้ก็ยิ่งเป็นกำไรว่าอย่างนั้น
The combination that Saenchai does like, does go back to time and time again.
ยังไง เท่าสารพัดพิษเหมือนกันแสนชัย ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
Missed there.
นึกถึงสภาพของหลายๆท่านนะ อายุ ประมาณ
Those hands again, and he is.
45 ท่านทำอะไรอยู่ <laughs> แต่แสนชัยยังหากินอยู่บนผ้าใบอยู่
Big knee there from the 45-year-old.
หลังจากนี้ไปอีก2 ปีอาจจะไม่เห็นแสนชัยอยู่ไทยไฟท์
And we have seen better from Saenchai
จะได้ลานวมไปเสียที
in his glory days.
ไปหาสัมมนาต่างประเทศนี่ก็ พอแล้ว
Nonetheless, the intent was there.
สัมมนา ให้ความรู้ต่างๆณตอนนี้ปี นี้ก็เปิดแล้วนี่
Kick by
entertain หรือไป
very little effort in that takedown by Saenchai, and that's the end.
เขาเรียกว่า master มวยไทยหรืออะไรนี่เอ้าหมดยก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
ไปเสร็จแล้วอ้าว replay ไปเลยให้น้ำไม่ต้องดูแล้วตัดล่างเข้าไปโอ้โห
Round. Started very well, started with a couple of left hook right hands.
ลิศ ดวงแตกแน่ ก้นขี้ถังเลย
But overall, Saenchai pretty much
อะไรคุณคำปอยก้นขี้ถัง ก็ดูภาษากายอ่ะล้มลงอย่างเงี้ย
controlling this one.
ก้นจำเบ้านั่นแหละ
After what couple of hours, it was actually nice to see
<laughs> ปักเข้าไปกะก้านคอแต่ติดกาดไม่อยู่เตะล่าง
attack Saenchai.
<laughs> ระวังบนเลยเตะล่างเลย
Saenchai's 71st Thai Fight appearance.
แม่ จริงๆเลยยังไงจับขาได้เป็นไงเถนกวาดลานไหมไม่กวาด
70 fights, 69 wins.
เสียบดอกนี้โอ้โหขี้หักในแน่
So no, we don't have draws, but when we do make a show in other countries,
มา ปักเข้าไป
according to their rules, according to their federation,
แม่รอจังหวะสองเอา ตอนนี้หัก
has to be a draw. So therefore, that's why it was a draw against Khalid.
เหลี่ยมลงไปกองอ่อยเนาะ
Back in 2023 against Alessio Malatesta.
เป็นอันว่า
That is right.
เอา เตรียมยกสอง อย่ากระพริบตาเอ้ยโปรดทางตาดูให้ดีมีดีให้ดู อันนี้ยกนี้แหละครับไม่มียกสามว่าอย่างนั้น
Round number two.
เป็นยังไงถึงไม่มี ถ้าคุณกำปอยบอกอย่างนี้มันก็รู้สิอ้าวก็ต้องบอกสิเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้รู้อะไรอีก
Nice,
เดี๋ยวตกข่าว
To make a name for himself
ยังไงโอ้ดอกนี้ดีดขึ้นบนแล้วจะเสียบสองดอกเด้งลงปกไว้แล้ว
here tonight. It was tough to see from his angle whether it was two shots to the body or one shot to the body into the head, but whatever it was, it is all over.
โอ้ยคันจิ ก้อยจิก้อยกองดากูจุด บัดนี้ <laughs> ซอยเด้
A second round knockout for Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym, to end in spectacular fashion what has been
อาจารย์จิร ศักดิ์บุภา ชาติแพทย์ประจำสนาม ดูสิ ก้ม กราบเลยอ่ะ พี่แสนชัยอายุมากกว่า นะนี่คือศิลปะ
a spectacular event here
เขาเรียกว่าขอโทษขออภัยไม่ ต้อง
on Thai Fight Phatthalung.
บ่งบอกถึงอายุใครเป็นใครเนาะ
Dr. Doom,
โอ้โหดู มุมกล้อง
he has his work cut out for him here tonight.
เขาสิ โอ้โห
Absolutely. A great way to make our PPTV debut, our second time here in Phatthalung, and what an incredible event it was.
อาจารย์จิรศักดิ์บุภาชา ติแพทย์ประจำ สนามของไทยไฟท์
And
ขึ้นมาดู อาการในเบื้องต้นว่าอย่างนั้น
my goodness, I can't believe we took January off. I've missed this job, I've missed being here, I've missed calling the action, and I've missed seeing Saenchai compete in the ring.
เป็นยัง ไง ยาอมยา ดมยาหมองโอ้ ขอโทษด้วยหลาน เด้อ
Stretcher crew as well.
<laughs> ต้อยทอเสียบทองไปเทนึงอาจารย์จิรศักดิ์
Take a look at that knockout.
ยิ้ม
Want to see if that second knee got him
เรียบร้อย
upstairs or whether it's to the body. It was great work from Saenchai.
ถวายบังคมมั้งเนี่ย
Who was finally getting a challenge
เหนื่อยไหมครับ
here tonight
มาดูแล้วก็
from someone who was willing to at least attack.
ถือว่า ซ้อมมาหนักกว่านี้บอก2 ยก เอ้า มี replay ให้ดูอีก
Not overly respected. It's true.
ปักก้านคอไม่ถึง
Fighters get starstruck
ติกาด
for whatever reason. Or overly respected is what I'm trying to say.
ปักนี่ดอกนี้ ลงแล้วโอ้โห
Oh, it did.
ใส่ท้องแล้วก็ใส่หน้าอีกจะเหลืออะไรครับท่านผู้ชม
To a body shot.
โอ้เฉพาะท้องนี่ก็จะลงแล้วอ่ะ
A bit the most.
ขี้หักในไปแล้วมาหน้าอีกนี่ดอกนี้ไปแล้วโอ้โห
Eye.
ดีนะดั้งไม่ ยุบ
I think, but it might have deflected off the glove.
อิจฉาดั้ง
That one, like you were talking about, John,
มาดอกนี้
I think that would have
แถมอีกดอกหนึ่ง
in itself. But there was the exclamation mark.
โอ้โห อย่างนี้จะเหลืออะไร เอาคุณเดียวพิธีกรบนเวทีเชิญครับ
17th victory for Saenchai on Thai Fight.
เอาละครับ ถึง เวลาประกาศ
We shall see you on February 15th on Thai Fight League.
แล้วนะครับ The winner is the black corner แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยเย้
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ